ที่ว่าเออรับงานมา
อ่ะคุณหญิงครับ feedback ละครเป็นยังไงบ้าง
โอ้ย feedback ละครดีก็ดีใจค่ะ เพราะว่าแบบยอดยอดวิวในโซเชียลก็ดีขึ้น รวมถึงเรตติ้งก็ดีขึ้นตามลำดับ ตอนนี้เรตติ้ง สี่จุดศูนย์ แล้ว Urban นะ ก็คือก็คือค่อนข้างดีเลยอะไรเงี้ยค่ะ
มันฟาดแหละเนาะ
ใช่มันสนุกแหละอย่างว่าเราเราได้ทีมทีมที่ดี ทีมนักแสดงทีมเบื้องหลัง ผู้กำกับ acting coach ทุกอย่างแล้วมันทำงานกันเป็นเป็นทีมเวิร์กกันค่อนข้างดีมากอะไรเงี้ย
จริงๆตอนจบมันจะมีเซอร์ไพรส์มั้ยเพราะว่าตั้งแต่ อี พี แรกคนเขาก็เริ่มเราเขาเกลียดเราตั้งแต่ อี พี แรกจนวันที่เขา
เออเราจะเป็นคนดี
ตอนนี้เขาเริ่มชอบแล้วนะ
เหรอ เราเป็นคนดีแล้วเหรอ
ตอนนี้เราเริ่มเราเริ่มชอบแล้วนะ
เมนไหนอะ
ดูถึง อี พี ไหนเราดูถึง อี พี ไหน เราดูถึง อี พีไหน
อ๋อ รู้สึกไงคนเริ่มเกลียดเราตั้งแต่เห็นหน้าเราตั้งแต่ อี พี แรก
รู้สึกประสบความสำเร็จ
เออ
เพราะว่าจริงๆบทมันมันทำให้ตอนแรกอะประมาณสัก สามสี่ อี พี แรกคนต้องเกลียดแม่เดือนอยู่แหละ เพราะว่าเราเหมือนเป็นตัวหลอกเอาง่ายๆเราเป็นตัวหลอกที่ทำให้คนคิดว่าใช่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็พอมาช่วงเนี้ยก็จะเริ่มเป็น part ของแม่อิ่มแล้ว แต่ว่าบอกเลยนะว่าจนกระทั่ง อี พี สุดท้ายก็ยังพลิกสุดๆอยู่ดี
ยังอยู่นะอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหายไปไหนนะแม่
รับค่าตอนไปแล้วอยู่
ก็คือยืนยันว่าตอนอวสานก็ยังเห็น
อยู่จนจบนะ
อยู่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 ยาว
เออไม่ตุ้มก่อนใช่ไหม
บอกไม่ได้
เออ
อืม บอกไม่ได้บอกไม่ได้
กับการมาเจอพี่กิ๊ก มันเป็น energy ที่ต้องเยอะแค่ไหนเวลาทำงานด้วยกัน
คือกับพี่กิ๊กอะก็คือต้อง warm มาเลยนะ คือถ้าวันเนี้ยมีคิวที่ต้องเล่นกับพี่กิ๊กอะคือหญิงต้องเล่นพิลาทิสมาจากบ้านสักยี่สิบนาที
จริงปะ
ต้อง warm กล้ามแขนกล้ามขามา เพราะว่าก็ไม่รู้ว่าชีจะแบบกระโดดค่อมเมื่อไหร่ หรือว่าชีจะเขย่าตัวหรือชีจะฟาดยังไงอะไรเงี้ยแต่ก็สนุกคือจริงๆเป็นการร่วมงานกับพี่กิ๊กเป็นเรื่องที่สองอะค่ะ
เออ เออ
เพราะว่าแต่เรื่องแรกเนี่ยตอนนั้นเรายังเด็กมาก แล้วก็ไม่ค่อยได้ปะทะกัน ฝากดินกลิ่นดาว ใช่ แปลว่าทัน
โอ้
แปลว่าทัน
โหไว้ก่อน
หูสับสูน
เออไว้ก่อน
ไว้ก่อน
สับสูนคำตอบ
แต่ว่าครั้งนี้กลับมาเจอกันก็รู้สึกว่าแบบดีใจ เพราะว่าพี่กิ๊กก็แบบ energy ยังเหมือนเดิม แล้วก็ความเป็นความเป็นสุวัจนีอ่ะมันเป็นอะไรที่แบบทุกคนเข้าถึงง่ายจับจับต้องได้สุดๆน่ารักกับทุกคนอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นคนเสียงดัง
เราจะถามเรื่องเสียงล่ะ
รู้เลยว่าแบบอ้ายจะแบบมาละสุวัจนีมาแล้วอะไรเงี้ยมันเวลามีเขาในกองมันก็จะ active ดีค่ะ มันสดชื่นดีอะไร
จริงๆเอาเขาอยู่ไหมด้วยความที่เขาเล่นเป็นคนที่จำอะไรไม่ได้แล้วเขาก็จะต้องแบบว่า ปกติเขาก็ improvise อยู่แล้วอันเนี้ยมันจะต้อง กี่เหงื่อ
ก็พ่นข้าวใส่หน้าก็คือ improvise อ่ะ คิดว่าไงอ่ะ ช็อกอยู่อ่ะ แล้วก็แบบ
ยังไงบ้างอย่างมันมีมันมีซีนไหนที่รู้สึกแบบว่า
อึ้ง
ถ้าจะมาสองแรงขนาดนี้
ขนาดนี้เลยเหรอ
มีทั้งทั้งอันที่กระโดดค่อมอะค่ะ
เออ
กระโดดค่อมแล้วก็เอาจริงตัวเขาอะค่อมหญิงแล้วด้วยความที่ลื่นพื้นมันลื่นมาก เราก็เลยซุดเข่าปัก เราอะเข่าปักแต่เขาหัวปัก
เออ
อ่า
เขาว่ามันกลิ้งลงอะไรอย่างเงี้ย คือแบบเราก็บอกเขาว่าพี่แบบต้อง save ตัวเองนะในการเล่นบางทีแบบ ถ้ามาแรงขนาดนี้ตัวพี่เองจะเจ็บเองเราตอบไม่ได้เลยว่าในแต่ละวันมันจะเจออะไรเขาบอกว่า
แล้วเขาตอบเราว่า
ฉันหัวไม่ได้ชนอะไรนะ เอาใหม่
เขาจำไม่ได้ด้วย
ฉันหัวไม่ได้ชนอะไรนะ
หรือว่า
ไม่เห็นเจ็บอะไรเลยนะ
เออ
หรือว่าชนไปแล้วหรือว่าชนไปแล้วแล้วสมองมันเป็น
ลืมไปแล้ว
เออไม่ไม่นะไม่ไม่ ไม่เห็นพี่กิ๊กไม่พี่กิ๊กไม่ได้โดนพี่กิ๊กไม่ได้โดนอย่างเงี้ยเออเนี่ยจะเป็นพี่กิ๊กแต่ว่าความเป็นเขาก็คือเขาใส่เต็มใส่ร้อยค่ะจนบางทีเรารู้สึกว่าแบบการเล่นละครอ่ะบางทีมันหลาย
เออ เออ
take อ่ะรู้สึกว่าเฮ้ยแบตมันอยู่ตรงไหนวะอะไรเงี้ยคือทำไมแบบ energy เขาไม่ตกเลยอะไรเงี้ยแต่ก็เวลาเขาเล่นเสร็จเขาก็บอกเขาก็จะบอกเสมอว่าแบบก็ใส่ไปให้สุดเลยถ้าได้มันก็ได้เลยเขาก็อยากให้ได้แบบที่เขาแบบ plan ไว้ว่าเขาอยากได้ให้เต็มที่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าการที่เขาเป็นตัวละครที่เป็นคนแบบไม่มีเสียสติอ่ะมันก็ถูกแล้วนะที่เราจะต้องลุ้นว่าวันนี้เขาจะมายังไงเข้าใจไหมในในในทางการแสดงเราก็จะรู้ว่าแบบเอ๊ะวันนี้เขาจะมา way ไหนวะคือซึ่งซึ่งคนเสียสติอ่ะเราก็จะเดาทางเขาไม่ได้อยู่แล้วว่าวันนี้เขาจะมายังไงเขาจะพูดยังไงเขาจะอยู่ดีๆกระโดดเข้าหาเราหรืออะไรยังไงอะไรเงี้ยซึ่งมันก็เป็น character ที่เขาก็ช่วยให้เราให้เรามีความมีความเขาเรียกว่าอะไรมีความเดานิดๆในการเล่นว่าแบบเขาจะ way ไหนเขาจะมายังไงซึ่งมันก็ถูกต้องแล้วที่ที่คุณไพลินต้องเป็นแบบนี้อะไร
อย่างพอเขา improvise เล่นใหญ่เราจริตกระเทยใหญ่ใส่เข้าไปมั้ยหมายถึงว่า
ไม่นะมันคือตัวละครไง
เออ
อะไร
เนี่ยเนี่ย
เอาเหรอ
เนี่ย
เนี่ยเหรอ
เนี่ยใช่
เออ
เนี่ยเหรอ
อันเนี้ยแหละ
ไม่นะก็มันเป็นตัวละครไงแต่ว่าเวลา เวลาแบบว่าคัดก็แบบโหพี่กิ๊กสุดมันเหนื่อยมากแม่อะไรอย่างเงี้ยคือแบบมันแบบมีวันหนึ่งหญิงแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอะไรนะสะบักจมอ่ะ
ต้องเป็นยังไงอ่ะ
คือตื่นเช้าคือพี่กิ๊กกระโดด
ปวด
ค่อมคือวิ่งวิ่งอยู่พี่กระโดดค่อมแล้วมันจังหวะมันคงแบบไม่ได้เกร็งรับอ่ะแล้วก็สะบักจมปวดสะบักไปหลายวัน ก็อยู่อย่างเงี้ย warm อยู่อย่างเงี้ยหลายวัน ไม่ใช่แค่หญิงนะคะไปถามพี่เป้ปูเป้
ทุกคนโดนหมดเลย
ทุกคนโดนหมดอย่างพร้อมเพรียงกันใช่ ทั่วถึงใช่ใช้คำว่ากิ๊กสุวัจนีทั่วถึงได้เลย
ใกล้จบแล้วมันยังไงบ้างมันมันจะ
ใช่
มันเป็นสิ่งที่คุณคิดหมายถึงคนดูเขาคิด
มันก็มีคนที่คิดแล้วกับคนที่คิดอยู่
เออ
แต่ก็ไม่รู้ว่าจะคิดถูกหรือเปล่า
เพราะว่าไว้ใจไม่ได้เลย
ไว้ใจไม่ได้เลยใช่แต่ว่าอีกประมาณสักสองสามตอนก็น่าจะจบแล้วค่ะก็ฝากติดตามไปด้วยกันแล้วก็แบบดูกันเยอะๆแล้วกันเพราะว่า
เออ
เราทุ่มเทกันมากจริงบาดเจ็บกันบทก็เขียนจนแบบโอ้โหมันพลิกไปพลิกมามันขนาดเราเป็นนักแสดงเองอ่านบทเรายังสนุกเลย
อ่ะรอใกล้แล้วเนาะแม่ใกล้แล้วเนาะ
ใกล้จบแล้วค่ะใจใกล้จบแล้วก็ประมาณต้นต้นเมษาน่าจะจบแล้วค่ะ
อ่าได้ข่าวว่าเรียนด้วยช่วงนี้
ใช่ตอนนี้เรียนปริญญาโทค่ะเรื่องเกี่ยวกับเวชศาสตร์ชะลอวัย
โอ้
anti aging ใช
เป็นไงจริงเลย่
ใช่
อะไรทำให้เราแบบว่าต้องมาเรียนรู้มันขนาดนี้
ก็ หลักๆก็คือทำทำธุรกิจเสริมอาหารเนี่ยแหละแล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยากเรียนให้ถึงระบบในร่างกายเพื่อที่ว่ามันจะได้ไปช่วยพัฒนาสินค้าในอนาคตหรือว่าเราจะทำอะไรที่เกี่ยวกับสุขภาพในอนาคตแล้วหญิงก็อินกับเรื่องของ anti aging อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเอ่อวิตามินต่างๆร่างกายต่างๆสาร แร่ธาตุต่างๆในร่างกายรวมถึง holistic เรื่องของการนั่งสมาธิ เรื่องของเรกิ เรื่องของ sound bath หรือว่าเรื่องของการทำ meditation อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเราก็ชอบด้านนี้อยู่แล้ว ก็เลยอยากเรียนให้รู้จริงๆเลยว่ามันเป็นยังไง
พี่หญิงพี่หญิงเรียนที่ไหนมาครับ
หญิงเรียนที่มธุรกิจบัณฑิต ดี พี ยู ค่ะ ก็เรียนมาตอนนี้เป็นปีหนึ่งเทอมสองแล้ว ก็จะจบจะสอบ final เสร็จประมาณวันวันที่ สิบแปด พฤษภาแล้วก็
เธอมีเวลาเรียนด้วย
เรียนทุกเสาร์อาทิตย์
โอ
ใช้่ ก็ก็ยากอยู่ เพราะจริงๆ ช่วงเรือนชนแสงอ่ะจะเป็นช่วงที่หนักมาก เพราะว่าเรียนเช้าไปถ่ายละครบ่าย หรือบางทีกองขอเช้า ก็ไปเรียนต่อบ่ายอะไรเงี้ย ก็สลับไปอะไรเงี้ย แต่ว่าวันที่สอบก็จะขอไว้เลยอะไรเงี้ย ก่อนสอบหนึ่งอาทิตย์ก็จะขอไว้เลยว่าต้องมีวันติวต้องมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่แล้วมันเป็นความแบบว่ามีความวิทยาศาสตร์มีความแบบเออ่
ใช มันมันมันเรียนหมดเลยตั้งแต่แบบระบบร่างกายตั้งแต่สมองมาจนถึงระบบ gut อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรื่องของลำไส้ มีเรื่องของระบบฮอร์โมนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแบบคอร์ติซอล ฮอร์โมนแห่งความเครียด สารแห่งความสุข พวกโดปามีน ออกซิทอะไรนะ เซโรโทนิน เอนโดรฟิน คือเรียนหมดเลย แล้วก็เรารู้เลยว่าใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอะค่ะ ถ้าเราเรียนรู้ระบบร่างกายจริงๆอะเราคือหมอที่ดีที่สุดของตัวเอง ดังนั้นไม่มีใครดูแลเราได้ดีเท่าตัวเรา ดังนั้นบอกได้เลยว่าถ้าเรียนเรื่องนี้แล้วอะเราจะรักตัวเองมากขึ้นแล้วในเวลาเดียวกัน เราจะแบบดูแลคนรอบข้างได้ดียิ่งขึ้น
เพื่อความไม่แก่ตลอดกาล
อันนี้ด้วยแบบว่า point อันนี้ด้วยไหม
จริงคือ คือความไม่แก่ก็เป็นเรื่องหนึ่ง คือการเรียน anti aging มันอาจจะแบบชะลอวัยเนาะ คำ คำว่าชะลอวัยมันเป็นส่วนหนึ่ง แต่คำว่าแก่ หญิงว่ามันคงไม่ใช่เรื่องของการแบบมีความเหี่ยวย่นน่ะ แต่ว่าการที่เราจะมีสุขภาพดีแบบองค์รวมในระยะยาว เพื่อที่ว่าวันหนึ่งเราต้องป่วยค่ะ แต่แค่ย่นย่นระยะเวลาความป่วยของเราให้มันยาวออกไป ไกลออกไป แทนที่เราจะ ถ้าแต่ก่อนอะรู้สึกว่า สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เราน่าจะเริ่มป่วยแล้ว แต่ถ้าเราเริ่มดูแลตัวเองได้ตั้งแต่ ยี่สิบ สามสิบ เรารู้จักวิธีการทานที่ดี หลับที่ดี ตื่นที่ดี ออกกำลังกายที่ดี ขจัดความเครียดได้ดี เราก็ทำให้โรคอ่ะมันก็ไม่ไม่ได้เกิดเร็วขึ้น เราก็อาจจะแบบไปป่วยเอาตอนอายุมาก ยาก็อาจจะไปทานตอนนู้นไม่ต้องรีบทานอะไร
ก็ดูแลคนรอบข้างไปด้วย
แล้วก็ดูแลคนรอบข้างคนที่เรารักไปด้วยใช่ค่ะ
เออเลิศ พอยนี้
ไม่ที่เดียวกับพี่เกรซใช่ไหม
ใช่ที่เรียนกับยาเกตกันเก้าค่ะใช่
อันนี้คือเพื่อนเพื่อนเรียนด้วยกันเลย
ใช่เรียนด้วยกันมาเลย ติวด้วยกันมาเลย น้ำตาร่วงด้วยกันมาเลย แต่ก็สนุกนะหญิงว่าข้อดีคือ คือปีนี้เป็นปีที่รุ่นรุ่นเนี้ยเป็นรุ่นที่แบบดีมากเลยติวช่วยกัน คุณหมอเองคือเรียนเรียนในห้องเนี่ยค่ะ ก็จะมีฝั่ง medical ก็คือเป็นคุณหมอจริงๆ บางคนก็ออกมาจากโรงพยาบาลมาเรียนเลย หมายถึงว่าทำงานแล้วก็มาเรียนอะไรเงี้ยในฝั่ง science ก็คือฝั่งวิทยาศาสตร์ ก็เป็นฝั่งที่เป็นเหมือนพวกหญิงอย่างเงี้ยอาจจะไม่ใช่คนที่เรียนจบหมออะไรเงี้ยแต่จบแบบอย่างเงี้ยหญิงจบแบบ humanity จบศาสตร์อื่นด้านอื่นมา แต่ว่าก็สามารถที่จะมาเรียนปรับพื้นฐานแล้วก็เรียนควบคู่ไปกับคุณหมอในห้องได้อะไรเงี้ยค่ะ
เพราะเห็นยายเกตลง story ต้องจำนู่นนี่นั่นเยอะ
เยอะมากเวลาสอบทีนี่คือแบบหัวจะระเบิดเลย แต่ว่า สิ่งหนึ่งที่เราได้เลยคือเรารู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเราไม่มีใครแก่เกินเรียนอะแล้วเราคิดว่าสมองบางส่วนนะเราใช้ไปกับการทำงานทางด้านวงการมานานมากแต่พอเข้าไปนั่งในเรียนในห้องอะแล้วบางเรื่องเราจำได้เราจำได้แบบจำได้ขึ้นใจอะเรารู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆมนุษย์เรามันสามารถ เขาเรียกว่าอะไรพัฒนาไปได้ตลอดเวลาไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่คือดังนั้นหญิงก็เลยเชื่อว่าขนาดสมองเรายังพัฒนาได้ขนาดนี้แล้วทำไมร่างกายเราสุขภาพเรามันจะพัฒนาไปด้วยไม่ได้
อ่ะเป้าหมายกี่ปีคะ
จริงๆสองปีแม็กซ์อยู่แล้วแต่ก็ต้องรอดูว่าแบบด้วยหญิงว่ามันจะมายืดตรงทำวิทยานิพนธ์เพราะว่าด้วยด้วยงานด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ยแต่ก็จะพยายามทำให้เต็มที่
สู้
อย่างนี้พอทำเรือหลายอย่างอ่ะเราแบ่งเวลาให้สามีเรายังไงบ้างเพราะสามีเราก็ต้องไปวิ่งอีก
เออสามีต้องการเรานะ
อ๋อเราก็มีกฎ เรามีกฎให้สามีไปรับไปส่งเราเรียน
มันมันมันยังไงบ้างเพราะว่าตอนที่วิ่งเราก็ไปดูแลเขาเรามาเรียนเขาดูแลเรา
ใช่ ก็คือเสาร์อาทิตย์พี่ตุลต้องไปส่งหญิงหมายถึงว่าเช้าก็ต้องไปส่งก่อนเก้าโมงแล้วก็ไปรับสี่โมงเย็นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะ
ถามไม่ได้ ให้ถามไม่ได้ให้ชม
ก็แบบเขาก็จะไปส่งเราเรียนแล้วก็กลางวันเขาก็จะว่างเขาก็อาจจะมีไปแบบพาคุณแม่เขาไปทานข้าวบ้างพาลูกๆเราไปอาบน้ำก็ทำเป็นพ่อบ้านอ่ะแล้วสี่โมงเย็นก็มารับเราแล้วก็ไปกินข้าวกันอะไรเงี้ยแต่ว่าวันธรรมดาก็อยู่ด้วยกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยเพียงแต่ว่าเสาร์อาทิตย์ก็อาจจะแบบไม่ได้มีเวลาให้กันเหมือนเดิมหมายถึงว่าแต่ก่อนอาจจะแบบเป็นช่วงที่เราแบบมีทริปไปวิ่งอะไรเงี้ยช่วงเรื่องของการวิ่งก็อาจจะน้อยลงเพราะว่าเรามาเรียนอะไรเงี้ยค่ะ
อย่างนี้มันต้องมันต้องแบ่งยังไงบ้างเพราะว่าเขาจะไปวิ่งแล้วเราต้องมาเรียนแล้วเราทำธุรกิจอีก
สลับกันไป ก็ถ้าเราถ้าช่วงไหนที่เขาต้องวิ่งเราก็ใช้คนขับรถอะไรเงี้ยแต่ว่าแต่ส่วนใหญ่เขาก็จะวิ่งเสร็จเขาก็จะแบบมาหาอะไรเงี้ยแล้วช่วงนี้หญิงมีมีคอนโดอยู่ในเมืองอะไรเงี้ยค่ะมันก็จะช่วยมันก็จะง่ายขึ้นหน่อยบางบางทีศุกร์เสาร์อาทิตย์หญิงก็จะไปนอนคอนโดเพื่อที่ว่าตื่นเช้ามามันสามารถวิ่งสวนเบญจกิติได้ก็จะไป activity วิ่งกับเขาหน่อยสักรอบนึงแล้วก็อาบน้ำกินกาแฟกันแล้วก็ออกไปเรียนเขาก็มาส่งอะไรเงี้ยก็หาหาช่วงเวลาใช่อยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยแต่ว่าเดี๋ยวจะมีมีบินไปต่างประเทศ
ลูก
ต้อง
เอาเวลาไหนไม่มีลูกไม่มีลูกหรอกก็มีลูกหมาเนี่ยแหละแต่ว่าก็มีมีทริปที่วางแผนกันไว้ว่าปิดเทอมมันก็จะไปดูแสงเหนือกันอะไรเงี้ยก็จะต้องวางเป็นแบบวางยาวๆนิดนึงอะไรเงี้ยเพราะว่าเพราะตอนนี้เราเริ่มเรียนแล้วอะไรเงี้ย
อ่ะอย่างเมื่อกี้พี่โปรเจกต์คือหยุดเลยหรือว่ายังไง
หยุดเลยหมายถึงไม่หยุดทำแต่ว่าไม่มี
ไม่หยุด ไม่หยุดทำแต่ไม่มี
ถ้าถามเรื่องถ้าถามไม่หยุดทำเดี๋ยวจะถามเรื่องคอสเพลย์ต่อนะ ไม่คือไม่ฉันอยากถามมานานแล้วเพราะว่าเธอไปออกรายการแล้วเธอบอกว่าบางวันก็จะแต่งเป็นพยาบาลบางวันก็จะแต่งเป็น
ได้ไหมล่ะ คอสเพลย์
ฉันจำได้อันนี้มันไปเราเล่าอยู่
ไม่ก็คือสุดท้ายแล้วคือเอาจริงๆมี condition เรื่องของมดลูกตัวเองด้วย มันถึงต้องไปเรียน anti aging ด้วยเพื่อเราจะได้เข้าใจเราเข้าใจตัวเราเองค่ะแล้วก็พอเราอายุมากขึ้นอ่ะเราก็รู้สึกว่าเออแบบมันอาจจะยากจริงๆก็ยังเก็บไข่ไว้นะหมายถึงว่าที่เราที่เราเคยเก็บไข่ไว้ก็แต่ก็คุยกับทางโรงพยาบาลว่าถ้าถึงสี่สิบห้าแล้วเราไม่มาหรือว่าแบบไม่ยังไม่มีความพยายามก็คงไม่ก็คงไม่เก็บแล้วสี่สิบห้าก็คงแบบว่า
ระบบ
bye bye น้องไข่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆหญิง คนอื่นเขาคำถามแต่ว่าความคาดหวังของแม่มันกดดันเราไหมหรือว่ามันจะต้องแบบปล่อยไปทุกวันเลยเรา
แม่ก็ช่วงแรกแม่ก็กดดันนะแต่ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยแล้วเขาก็เริ่มรู้สึกปลงแล้วช่วงนี้แม่ก็ปลงเพราะเราให้เอสโตรเจนแม่เยอะเราให้แม่กินน้ำมะพร้าวเยอะเขาก็เริ่มแบบ
อ๋อ เออ
โอ๊ยเทสโทสเตอโรนที่เคยแบบเหวี่ยงวีนอะไรเงี้ย
ฮอร์โมนเขาปรับได้
พอกินน้ำมะพร้าวปุ๊บที่เราเรียนมาเรารู้เอสโตรเจนเยอะ
เออ
อารมณ์ดี
เออ
รดน้ำต้นไม
เพิ่มเติมเหรอเพิ่มเติมจุดที่ขาด
้เพิ่มเติมใช่เขาก็เริ่มไม่มากดดันเราแล้วแล้วช่วงนี้เราก็เสิร์ฟน้ำมะพร้าวน้ำมะพร้าวให้ลูกให้แม่ตลอดเลย
จริงๆพอมันมีคำถามสมมติบางทีเขาเอะขึ้นมาอย่างเงี้ย
ค่ะ
หญิงมีคำตอบให้เขาทุกเมื่อไหมว่า
ก็ก็จะบอกเขาอยู่เสมอแหละว่าแบบเออแบบปัจจุบันมันก็ไม่ได้ง่ายนะการใช้ชีวิตโดยเฉพาะอย่างหญิงมีหลานวันนี้ก็พาหลานมา
อ่าใช่ใช่ใช่
หลานนี่ก็คือเลี้ยงมาตั้งแต่สองเดือนเลยนะคะตอนนี้
อ่าเขาส่งเรียนจนจบมา
ตอนนี้ก็คือจะขึ้นม สี่แล้วดังนั้นเอาจริงๆหญิงเหมือนมีลูกบุญธรรมแล้วอ่ะคือเราก็เสมือนเป็นเป็นแม่คนคนหนึ่งที่มีความรับผิดชอบในเรื่องของการดูแลชีวิตคนคนหนึ่งมาในระยะหนึ่งแล้วจนเขาจะมปลายแล้วเราก็รู้สึกว่าเออมันมันไม่ง่ายเลยนะแล้วมานั่งคิดภาพตัวเองเป็นแม่คนน่ะก็ยังคิดไม่ออกเหมือนกันว่าจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวเลี้ยงเขาให้โตไปที่สุดจนส่งเสียจนที่สุดที่เขาทำได้อะไรเงี้ยก็คงเป็นความภูมิใจของเราอะไรเงี้ยเราก็เลยอาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าไม่ต้องมีก็ได้เพราะเราก็มีหลานคนนี้แล้วอะไรเงี้ย
ไม่งั้นถามในแง่ของความรู้ด้วยความที่เราแข็งแรงทั้งคู่แต่ทำไมมันถึงมีลูกยากหญิงมีหาคำตอบตรงนี้ให้เราตัวเองได้ไหม
จริงๆหญิงมี condition เรื่องของเนื้องอกนิดนึงค่ะแล้วก็คุณหมอก็บอกว่าเออถ้าถ้ายังปล่อยไว้แล้วมีลูกมันก็จะไปเบียดลูกหรือว่าอาจจะแย่งอาหาร
โตไม่เต็มที่
ใช่อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ตัวเราเองก็ยังไม่พร้อมจะผ่าด้วยอะไรเงี้ยยังมีความเชื่อเลยในหลายๆเรื่ององค์ความรู้ที่เราเรียนมาเรื่องของฮอร์โมนเรื่องอะไรก็อยากจะลองปรับเปลี่ยนด้วยวิธีธรรมชาติแล้วดูผลลัพธ์ของมันก่อนอะไรเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าไม่มีดีกว่าเราอาจจะเป็นคนที่เกิดมาแล้วเป็นกระเทยจริงๆก็ได้คือเราอาจจะมีมดลูกแล้วไม่ต้อง
มัน หัวข้อข่าวเปลี่ยนนะ
ไม่ต้องใช้
เปลี่ยนอะไรปะเป็นเป็นมดลูกที่ไม่ต้องใช้
อืม
เออ
เราต่างอะไรจากกระเทยหรอใช่ป่ะเรากระเทยไม่มีมดลูก
เออ
อ่า
เออ
แต่เรามีมดลูกแต่เราไม่ใช้
สรุปเราคือพวกเดียวกันหมดเลยเหรอ
เราคือเฮ้ยเราคือเพื่อนกัน
พูดด้วยกัน แต่
ใช่
ลูกลูกไม่มีไม่เป็นไรแต่ว่าเราต้องหยุดห้ามหยุดทำ
ใช่
อ่ะไม่งั้นถามเรื่องกลับมาคอสเพลย์จริงมันเป็นจริงมาตามที่เราเคยพูดไปในรายการ
อะไร
เออ
ไม่ม
อ้าว
ี ไม่มีคอสเพลย์เลยขอไม่มี
หรอ
ก็ในรายการบอกมีชุดพยาบาลมีชุดอะไรด้วยนะมีชุดนักเรียน
เออ
ไม่มี
โอ้โห แป๊บนึงนะเราเป็นนักแสดงที่เสียงสูงมากนึกว่าละครเวที
เออ
ไม่มีไม่มีพี่ตุลเขาแบบไว หมายถึงว่าเขาหมายถึงว่า
เรื่องพวกนี้เขาแบบว่าสะกิดปุ๊บจัดไวเลยไม่ต้องพูดอะไร
หมายถึงว่าเขาปิดไฟไวเขาไม่ต้องดูอะไร
อ่
อ๋อ
ก็ได้
า
ไวไป
เอ
ใจหายใจคว่
จะหายใจคว่ำเลยเหรอ
ความหมายจะเปลี่ยนนะพี่
ความหมายจะเปลี่ยนนะแม่
เออ ต้องให้เครดิตผัวเราด้วย
หมายถึงว่าเขาปิดไฟนอนไว
อ๋อ
เพราะว่าเขาคงเขาเทไม่ต้องไม่ต้องด
ไม่ก็ไม่ถามมาพอหลังจากเนี้ยแผนที่ไม่มีลูกอะมันมันจะยุติมันมีวางแผนเราสองคนยังไงบ้างในอนาคตนอกจากไปเมื่อก่อนแผนวิ่งตอนนี้ก็เริ่มลดวิ่งมาไปเที่ยวนอกโลก
ู อ่า ค่ะ ช่วงนี้ก็มีแผนเรื่องธุรกิจกันใช่แผนเรื่องธุรกิจในแบบ sustain อ่า sustainable อะไรเงี้ย sustainability เนาะในเรื่องของแบบใน part ของเขาที่เป็น engineer ใน part ของเราที่เราเรียน anti aging อะไรเงี้ยค่ะก็เป็นแผนกลมๆที่เราอยากทำกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ก็ยังไม่ได้เป็นแผนเป็นเรื่องเป็นราวอะไรแต่ก็มีมีธุรกิจที่เราคิดว่าน่าจะตอบโจทย์กับคนในอีก สิบถึงยี่สิบ ปีข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งตอนนี้ธุรกิจเราก็ฉลองไปแล้วด้วย
อะไรนะคะ
ยอดขาย
ใช่ค่ะ <laughs> ฉลองยอดขายไปแล้ว
ติดตาม ติดตามผลงานอยู่
ขอบคุณค่ะซื้อหรือยังคะซื้อ
นี่ไงนึกว่าวันนี้หญิงจะมาเซอร์ไพรส์พี่พี่นักข่าวหยิบมา
คนละแบรนด์
เดี๋ยวเราเปิดแบบ
เดี๋ยวเราเปิด
เดี๋ยวเราเปิดแบรนด์ใช่
อ่า
เออ
เออโอเคขอบคุณ
นะคะ
โอเค
ค่ะ
ได้ค่ะอันนี้เราเป็นพรีเซนเตอร์
ขอบคุณพี่หญิง
แต่เขาก็ดีมากมาก
แต่ บำรุงทุกสัดส่วนไง
ใช่ ใช่
โอเค
ขอบคุณค่ะ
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 ไม่แสดงว่าเธอก็วิเคราะห์ทุกอย่างหมายถึงอาหาร